สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูซาน่านะคะก็จะมาให้เด็กๆนะคะ ได้ทบทวนนะคะ ได้ทบทวนการฝึกท่องฝึกอ่านพยัญชนะไทยนะคะ เพราะถ้าเด็กๆได้ฝึกท่องบ่อยๆนะคะ เด็กๆก็จะได้รู้จักตัวพยัญชนะ เด็กๆก็จะอ่านตัวพยัญชนะได้นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าพยัญชนะไทยมีกี่ตัวแล้วนะคะ อ่าเก่งมากเลยค่ะ พยัญชนะไทยก็มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนั่นเองนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาอ่านตัวแรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูได้เลยค่ะ ฝึกทบทวนไปด้วยนะคะ อ่าตัวที่แรกตัวแรกเลยไปดูกันเลยค่ะ
กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ จอจานจอ ฉอฉิ่งฉอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอเชอชอ ยอหญิงยอ ดอชฎาดอ ตอปะตักตอ ถอฐานถอ ทอมณโฑทอ ทอผู้เฒ่าทอ นอเณรนอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอธงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ผอผึ้งผอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงลอ วอแหวนวอ สอศาลาสอ สอฤๅษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ ลอจุฬาลอ ออ่างอ ฮอนกฮูก ฮอ
อ่าเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆอ่านได้ไหมคะ ง่ายนิดเดียวเลยเห็นไหม การท่องพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกนี่ เด็กๆต้องฝึกท่องบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้ฝึกการผสมคำได้ เดี๋ยวต่อไปครูก็จะสอนเรื่องสระให้เด็กๆได้รู้อีกนะคะ เดี๋ยวก็จะมีสระอา สระอี สระอูนะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักพยัญชนะแล้ว เมื่อเด็กๆอ่านตัวพยัญชนะเป็นแล้ว เด็กๆก็จะ ฝึกการผสมสระได้นะคะ แล้วก็จะอ่านเป็นคำได้เลย ได้เด็กๆก็ต่อไปเด็กๆก็จะเป็น เด็กที่อ่านหนังสือเก่งนะคะ อ่านหนังสือออกนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูก็ขอจบการสอนการท่องพยัญชนะไทยเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนำคลิปของคุณครูไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย